إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขความสันติพระเมตตาจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านพี่น้องผู้ติดตามรับชมรายการทุกท่านครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการอิสลามกับวิทยาศาสตร์ รายการอิสลามกับวิทยาศาสตร์นะครับมาพบกับท่านพี่น้องเป็นประจำทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับอย่างนี้ เรามาพบกันกับท่านพี่น้องแล้วก็ได้นำเอาเรื่องราวการดำเนินชีวิตในรูปแบบในวิถีของอิสลามมาพูดคุยมาทำความเข้าใจกับท่านพี่น้องก็ได้พักไป ช่วงของเดือนรอมฎอนนะครับหลังจากเดือนรอมฎอนเราก็กลับมาพับมาพบกันเช่นเคย นะครับแบบนี้ท่านพี่น้องครับในช่วงของเดือนรอมฎอนแล้วก็ เราเนี่ยได้พบกับสิ่งต่างๆมากมาย นะครับเป็นข้อคิดเป็นอนุสติเตือนใจกับเราทุกคนท่านพี่น้องลองนึกดูสิว่าเราเนี่ยทุกคนเนี่ยมีโอกาส นะครับได้พบได้ใช้ชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอนที่ผ่านมา แล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราผ่านพ้นเดือนรอมฎอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมอยากให้พี่น้องเนี่ยลองทบทวน ถึงสิ่งต่างๆที่ เราได้พบเจอ เราได้ประจักษ์ในช่วงของเดือนรอมฎอน เกี่ยวกับตัวเราก่อนเรายังไม่ต้องไปพูดถึงใครเลยเราเนี่ยเราได้พบเจออะไรมามั่งในเดือนรอมฎอนอย่างน้อยแหละ ตัวของเราเนี่ย ได้ปฏิบัติตามสิ่งที่เป็นรูปแบบเป็นแนวทางที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรง ชี้แนะทรงให้ทางนำกับพวกเราหรือไม่เต็มที่มากน้อยเพียงใด สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เอ่อเราเนี่ย ต้องคิดต้องใคร่ครวญ ต้องเอ่อตระหนัก เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจกับเราให้มากๆท่านพี่น้องครับเราเราเนี่ยถูกเกิดขึ้นมา เราถูกกำเนิดขึ้นมาเรารู้แล้วว่าเราเนี่ยถูกกำเนิดมาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผมเชื่อว่าพี่น้องที่ติดตามรับชมรายการทุกคนเนี่ยแน่ใจครับแน่ใจมากมั่นใจมากว่าเราทุกคนเนี่ยถูกกำเนิดมาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาอยู่ในหน้าพื้นแผ่นดินตรงนี้ ตัวเราไม่มีปัญหา แต่สิ่งหนึ่งเราเนี่ยได้อะไรจากเดือนรอมฎอนที่ผ่านมา อย่าลืมนะครับว่าเราถูกกำเนิดขึ้นมาในหน้าโลกตรงเนี้ยที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าเราในฐานะมนุษย์ที่ถูกกำเนิดขึ้นมาในในหน้าโลกเนี่ย ทุกๆคนมนุษย์ทุกๆคนในยุคของเราในยุคก่อนหน้าเราแล้วก็ในยุคหลังๆจากเรามีสถานะเดียวกันพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้แจ้ง ให้เราได้รับทราบผ่านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ให้เราได้รับทราบถึงวัตถุประสงค์ในการที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างเราขึ้นมา ให้เป็นมนุษย์ อยู่ในหน้าโลกตรงเนี้ย พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะมาคอลักตุลจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูนพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้สร้างยิน และมนุษย์ ก็คือเรา ยินด้วยนะยินก็คือยินก็คือสิ่งถูกสร้างสิ่งหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาก่อนหน้าเรา เขาก็อยู่ในโลกของยินของเขาไป แล้วเราในฐานะที่เป็นมนุษย์ เราถูกสร้างขึ้นมา ก็เพื่อมาปฏิบัติตาม คำสั่งใช้ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ด้วยหัวใจที่อิคลาสให้เราเนี่ยได้รู้หน้าที่ของเรา ได้เราเนี่ยได้ปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงใช้ออกห่างจากสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้าม อีกประการหนึ่ง ที่เราก็ต้องควรรู้ว่าเราในฐานะที่เป็นมนุษย์ นะครับเราเนี่ยในฐานะที่เป็นมนุษย์เนี่ยพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างเราขึ้นมาในฐานะขึ้นเป็นมนุษย์ขึ้นมาในโลกเนี่ย ตั้งแต่มนุษย์คนแรกท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกแล้วไงว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยสร้างเราให้มาอยู่ในหน้าโลกตรงเนี้ย ให้เรามาอยู่ในหน้าโลกตรงเนี้ยในฐานะที่เราเนี่ยเป็นคอลิฟะตุลอัรฎ์เป็นตัวแทนของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการที่จะบริหารจัดการ ในการที่จะดูแล กิจการต่างๆในโลกนี้ทั้งหมด เป็นตัวแทนของพระองค์ก็คือหมายความว่าให้เราเนี่ยเป็นผู้ที่ปฏิบัติตาม เป็นผู้บริหารเป็นผู้จัดการเนี่ยไม่ใช่เรานี่ใหญ่คับฟ้านะท่านพี่น้องครับ เราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าเรานี่ยังไง เหมือนกับเจ้าของกิจการเจ้าของโรงงานเจ้าของเอ่อกิจการหนึ่งกิจการแต่เขาเป็นเจ้าของแล้วเขาจ้างเราเนี่ยมาเป็นผู้จัดการ เราก็ต้อง เป็นผู้ที่จะต้องดำเนินการเป็นผู้ที่บริหารจัดการไปตามวัตถุประสงค์ของคนที่เขาว่าจ้างเราเนี่ยให้มาเป็นผู้จัดการให้มาเป็นผู้ที่ดูแลกำหนดทิศทางในการที่จะปฏิบัติเพื่อที่จะให้ถึงวัตถุประสงค์นั่นก็คือการอิบาดะห์ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยหัวใจที่อิคลาสที่บริสุทธิ์ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่าลืมนะว่าเราทุกๆคนเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออิบาดะห์ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วให้เราเนี่ย ได้มาใช้ชีวิตอยู่ในหน้าโลกดุนยาตรงนี้ในพื้นแผ่นดินตรงนี้ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกไว้แล้วไงว่าฮุวัลลซีคอละกะกุมมาฟิลอัรฎิญะมีอาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างทุกๆสรรพสิ่ง ทุกๆอย่างในหน้าโลกตรงเนี้ย ขึ้นมาเนี่ย เพื่อให้เราเนี่ยได้ใช้ ให้เราได้จัดการกับมันให้เราได้ดูแลแล้วก็กำหนดหลักเกณฑ์ต่างๆวิธีการต่างๆพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างทุกๆสรรพสิ่งขึ้นมาแล้วพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้มันเป็นไปตาม เขาเรียกว่า ธรรมชาติ หรือเป็นไปตามกฎสภาวะการของสิ่งนั้นๆ แต่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าลาอิกรอฮะฟิดดีนในเรื่องของศาสนาไม่มีการบังคับกัน พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเนี่ยได้จัดเอ่อได้ได้ มีความรู้ให้ได้รู้ให้ได้มีความเข้าใจ ให้ได้ใช้ชีวิตให้ได้พินิจพิจารณาไตร่ตรองด้วยกสติปัญญาที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานให้กับเรา ในฐานะที่เป็นมนุษย์ยกเกียรติมนุษย์ ให้เหนือทุกๆสรรพสิ่ง ยกเกียรติเราเนี่ยให้เหนือกับทุกๆสรรพสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นมาลาอิกะฮ์ก็ดีพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามขึ้นมา ทรงประทานความรู้ ให้กับท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม ให้มีสติปัญญา หลังจากนั้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้พิสูจน์ให้บรรดา มาลาอิกะฮ์ และยินที่อยู่ในสถานที่แห่งนั้นเนี่ยได้เห็นว่ามนุษย์เนี่ยมีสถานะ มีความรู้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีแล้วพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ใช้ ให้มาลาอิกะฮ์เนี่ย ก้มคารวะ กับท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามท่านมาลาอิกะฮ์ก็ปฏิบัติตามคำสั่งของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะถือว่านั่นคือสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ให้มาลาอิกะฮ์ได้กระทำแล้วก็ให้ได้รู้เกียรติของมนุษย์แต่เราในฐานะของความเป็นมนุษย์เราถูกสร้างขึ้นมาเรามีเกียรติมีศักดิ์ศรี และพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าลาอิกรอฮะฟิดดินไม่มีการบังคับกันในเรื่องของศาสนาวะมาญะอะละอะลัยกุมฟิดดินมินฮะรัจ และก็เรื่องราวของศาสนา เรื่องราวของภารกิจในเรื่องราวของการปฏิบัติในการดำเนินชีวิตพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ต้องการที่จะทำให้บ่าวของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเกิดความยากลำบาก เกินเกินความสามารถ ทำอะไรให้อยู่ให้ทำอยู่บนความสามารถของมนุษย์นั้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้ที่ทรงรอบรู้ดีที่สุด ในความสามารถของมนุษย์นั้นๆท่านพี่น้องครับเราได้ถือศีลอดในเดือนรอมฎอน ถามว่า ลองพินิจพิจารณาไตร่ตรองถึงบรรดา ตัวของเรา ในขณะที่เราเริ่มต้นการถือศีลอดในช่วงแรกๆเป็นยังไงเกิดความยากลำบากไหม แต่เมื่อเรามีการฝึกฝน เรามีการทำกันอยู่สม่ำเสมอเรามีการทำอยู่เป็นประจำสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดความยากลำบากหรือไม่ แต่สิ่งหนึ่งที่เราบอกว่ามันเกิดความยากลำบากหรือไม่เกิดความยากลำบากมันอยู่ที่ไหนครับ มันอยู่ที่จิตใจของเรา ที่เรามีความ ยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแค่ไหน การกระทำของเราเรากระทำเพื่อใคร เราปฏิบัติด้วยหัวใจที่มีความบริสุทธิ์ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่ ผม มีลูกศิษย์ที่เพิ่งจะมาเข้ารับนับถือศาสนาอิสลาม นะครับอ่ะเขาอาจจะมา เข้ารับนับถือศาสนาอิสลามด้วยกับ ประการแรกเลยแรกๆเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ไม่ถูกไม่ควรแต่ มันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมจริงๆก็ต้องว่ากันเขาต้องการที่จะมามีคู่ครอง เขาต้องการที่จะมาใช้ชีวิตอยู่กับ คนที่เขารัก เขาก็มาเข้ารับนับถือศาสนาอิสลาม นะครับแล้วเมื่อเขาได้เรียนรู้เรื่องราวของอิสลาม เขาเริ่มถือศีลอด ในครั้งแรกในชีวิตของเขาเมื่อเขามีอายุได้สามสิบเจ็ดปี ก็ได้มีการเรียนการสอนได้มีการพูดคุยกันให้ได้ชี้แนะถึงเรื่องของความความความ สิ่งที่มุสลิม จะต้องปฏิบัติกัน เขาก็บอกว่าสิ่งที่เขากลัวมากที่สุด สิ่งที่เขา พะวงมากที่สุดในขณะที่เข้ามาเข้ารับอิสลามได้ไม่ถึงหกเดือน แล้วเขาต้องมาพบกับเดือนของการถือศีลอดท่านพี่น้องเขาบอกเขากลัวว่าเขาจะไหวหรือไม่ไหว แต่ด้วยหน้าที่ว่าเขาเป็นมุสลิม เขาต้องถือศีลอด การกระทำของเขาก็ทำเพื่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาเริ่มต้นที่จะต้องถือศีลอด แต่ถือด้วยกับหัวใจที่หวาดหวั่นว่าเขาไม่สามารถที่จะทำได้หรือทำได้เขายังมีความพะวงอยู่ตรงนี้แต่การกระทำเขาเขาบอกว่าเขาขออยากลองหน่อยเขาขอต้องลองก่อนในเมื่อเขาเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเขาได้รู้แล้วว่าพระเจ้าสร้างเขาขึ้นมาเป็นมนุษย์ คนอื่นเขาปฏิบัติได้ เขาก็น่าที่จะปฏิบัติได้การกระทำของเขาเขาทำเพื่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาคิดอยู่อย่างเดียวว่าเขาจะต้องทำเพื่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ปรากฏว่าท่านพี่น้องครับในการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนที่ผ่านมา เขาถือศีลอด ได้เกือบเต็มเดือน มีอยู่สองวัน เขาถือศีลอดมาเอ่ออยู่สองวันแล้วเขาก็ป่วย ป่วยจนกระทั่งเขาถือศีลอดไม่ได้อยู่สองวันแล้วหลังจากที่เขาหายป่วยเขาก็กลับมาถือศีลอด แล้วเขาก็ถือศีลอดได้ด้วย แล้วเวลาที่ผ่านพ้นการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนี้ไปก็ได้มาคุยกัน ถามถึงความรู้สึก เขาก็เชื่อแล้วว่าการถือศีลอดเนี่ยไอ้ที่เราเนี่ยกลัวหรือว่าเราไม่ได้เอ่อเราไม่คิดว่าเราจะทำได้เนี่ย มันเป็นเพราะเราเนี่ยไม่เคยประพฤติปฏิบัติ สอง ไอ้การกระทำตัวนี้เขาต้องมีจุดจุดหนึ่ง เขาบอกว่าถ้าเขากระทำเพราะว่าเขารักภรรยาเขา เขาก็ไม่อาจที่จะกระทำได้อย่างสมบูรณ์แต่สิ่งที่เขาได้ผ่านมาตรงเนี้ยเขาทำแล้วเขาทำเพื่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขามีจิตใจว่าเขาต้องทำเพื่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้ทรงรู้ทรงเห็นในสิ่งที่ลึกลับอันนี้คือคำพูดของเขา แล้วเขาก็สามารถที่จะปฏิบัติได้นี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกกับท่านพี่น้องว่าเราทุกคนเนี่ย ถ้าหากว่าเรามีเริ่มต้นหัวใจของเราด้วยการที่เรารู้จักพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราอีมาน เราศรัทธาเรามีความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วชีวิตของเรา เราก็สามารถที่จะดำเนินหรือปฏิบัติตามแนวทางที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือข้อใช้ข้อห้ามของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นสิ่งที่เราปฏิบัติได้แน่แต่ก่อนอื่นเราจะต้องเชื่อมั่นยึดมั่นมีความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันทุกคน ถามว่ามุสลิมอย่างพวกเราที่มีพ่อแม่เป็นมุสลิมมาตั้งแต่เกิด บางคนทำได้บางคนทำไม่ได้ มันมันเป็นอะไรเป็นเครื่องบอกอะไรกับเราว่าที่เราบอกว่าเราเป็นลูกหลานของมุสลิมแล้วเราก็บอกว่าเราเป็นมุสลิมมาตั้งแต่กำเนิด แต่เราถือศีลอดได้บ้างไม่ได้บ้าง ครบบ้างไม่ครบบ้าง การปฏิบัติตัวของเรา ในช่วงของการถือศีลอดกับการปฏิบัติตัวของคนที่ไม่ใช่อิสลาม หาความแตกต่างกันน้อยมาก ตรงนี้มันเกิดจากอะไร มันเกิดเพราะการเตรียมหัวใจของเรา การเรียนรู้จักพระเจ้าของเราสมบูรณ์แล้วหรือไม่อันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกกับท่านพี่น้องว่าเราหันกลับมา ทำความรู้จัก เราให้ความอีหม่านได้ความศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะสิ่งที่มันอยู่ในหัวใจมันจะปฏิบัติเออมันจะคู่กับการปฏิบัติพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาเป็นคู่กัน ถ้าหากว่าเรายึดมั่นเราเชื่อมั่นว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเจ้าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่มีความเมตตาเป็นผู้ที่มีความกรุณากับพวกเรา แล้วไฉนเลย เราในฐานะที่เป็นมนุษย์เราจะไม่ตอบแทนคุณงามความดีของพระเจ้าด้วยกับการปฏิบัติ ตามคำสั่งใช้และคำสั่งห้ามของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งต่างๆมันย้อนกลับหาเราฝากกับท่านพี่น้องเป็นแง่คิดว่าเริ่มต้นที่ตัวเราด้วยกับหัวใจที่อีมานกูอัมฟุสกุมจงปกป้องตัวของพวกท่าน วะอะฮลีกุมนารอและผู้ที่อยู่ใต้การปกครองของท่านให้พ้นจากไฟนรกวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับผมสุภกิจบุญเพชรลาไปก่อนวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.